สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอท คอม
สวัสดีครับ ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับรถเข้าใหม่นะฮะ นี่คือเรือธงนะครับของ Mercedes-Benz เขาเลยก็ว่าได้ครับ ใช่ครับนี่คือ S-Class ครับท่านผู้ชม ผมอยู่กับ Mercedes-Benz นะครับ S สามร้อย BlueTEC Hybrid ตัว Exclusive นะครับปี สองพันสิบห้า สีดำ รถคันนี้เป็นรถ grey market นะครับ เจ้าของใช้มือเดียวนะครับ คู่มือกุญแจสำรอง book service ต่างๆ ยังอยู่ครบๆนะฮะ เพิ่งซื้อเข้ามาผมยังไม่ได้เก็บรายละเอียดใดๆเลยนะฮะ แค่ล้างทำความสะอาดเท่านั้นนะครับ ตอนที่ออกห้างป้ายแดงรู้ไหม มีค่าตัวเท่าไหร่ หกล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทครับ วันนี้ผ่านไป แปด ปี ราคาเหลือแบบ ราคาหล่นแบบใจหายเลยครับท่านผู้ชม ผมขายแค่ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไป ห้า ล้านกว่า คิดดูนะฮะว่าคุ้มค่าแค่ไหน เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะว่าเจ้า S-Class คันนี้มีสภาพเป็นอย่างไร ทุกซอกทุกมุมเดี๋ยวตามไปรับชมพร้อมๆกันครับ ครับท่านผู้ชมมาเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถนะครับ ก็ต้องบอกว่าดูจากด้านหน้าแล้วเนี่ยดูหรูหราดูมีอันจะกิน <laughs> ใช้คำนี้เลยนะฮะว่ารถรุ่นนี้คนที่ใช้งานเนี่ยก็ต้องมีอันจะกินนะครับ เพราะว่ามันสวยหรูหรามากๆเลย เริ่มจากไฟหน้านะฮะเป็น แอล อี ดี เต็มระบบเลยครับท่านผู้ชมมีไฟ Daytime ด้วยนะฮะ แอล อี ดี Intelligent Light System นะครับก็เต็มระบบครับ แอล อี ดี เต็มระบบเลย เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าเนี่ยนะฮะมีให้หมดอ่ามีให้ทั้งหมดอีก เจ็ด ตำแหน่งนะครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าสวยงาม กระจังหน้าเขานะฮะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีดาวลอยนะฮะสัญลักษณ์ดาวสามแฉกของ Mercedes-Benz เขารถคันนี้เป็นสีดำนะริ้วรอยสะเก็ดหินต่างๆนะครับ ยังมีอยู่ เกิดจากการใช้งานครับท่านผู้ชม แต่ไม่เป็นไรนะฮะตรงนี้เดี๋ยวผมจะเก็บรายละเอียดให้เนี่ยมาดูไฮไลท์ก่อนนะฮะของเจ้าคันนี้ นี่ครับอุปกรณ์ที่ติดมากับรถนะฮะท่านผู้ชม คู่มือนะฮะกุญแจสำรองอยู่ครบเล่มทะเบียนนะฮะเจ้าของซื้อเงินสดเลยนะ ซื้อเงินสดเลยมือเดียวไม่ผ่านไฟแนนซ์ด้วยนะฮะท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าเล่ม perfect นะฮะเล่ม perfect เลยนะครับอ่ะ step ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาดูห้องเครื่องนะครับ ดูห้องเครื่องยนต์ว่ารถคันนี้มีชนหรือไม่ไปครับ มาครับ เปิดฝากระโปรงหน้าขึ้นมา เป็นโช้คค้ำยันสองต้นนะฮะท่านผู้ชมผมสตาร์ทอยู่ นะครับดูความเดิมก่อนเลยนะฮะที่ฝากระโปรง สันลอนต่างๆนะฮะเม็ดอาร์ค ซิลเลอร์ เนี่ยแบบนี้เดิมนะความสม่ำเสมอของสีฉนวนกั้นความร้อนหมุดทุกตัวยังอยู่เลยเห็นไหม เดิมจริงๆครับท่านผู้ชมนะฮะ ไล่เลียงมานะครับจนถึงน็อตยึดฝากระโปรงหน้า ของ Mercedes-Benz เนี่ยดูง่ายนะฮะเนี่ยมีน็อตหลายตัวมากๆเลยนะฮะตรงกลุ่มนี้ ดูแล้วว่าน็อตไม่เคยแกะมาก่อนนะครับเดิมๆดูซอกด้วยเนี่ยนะฮะอ่า สวยงามนะครับแล้วก็จะมีน็อตแก้ม แก้มคือชิ้นนี้เนี่ยบางๆเลยมีน็อตสี่ตัว นะตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่น็อตไม่ขยับนะครับแบบเนี้ย รถมือสองแบบนี้เกรด A บวกนะครับน็อตไม่ขยับ ไล่เลียงมานะฮะจนถึงด้านหน้า ก้มมองตรงนี้นะฮะจะเห็นคานด้านล่างเป็นอลูมิเนียมนะครับ เดิมๆแบบนี้นะฮะไม่มีชนแน่นอน ไล่เลียงมาถึงน็อตแก้มด้านซ้ายนะครับท่านผู้ชม สี่ตัวน็อตสี่ตัวตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่แล้วก็ดูน็อตซอก ตั้งใจดูให้ดีนะฮะ ว่ามันไม่ผ่านประแจมาก่อนมันไม่เคยไขออกมาก่อนนะครับแบบนี้เดิมๆนะฮะเดิมเลยนะผมสตาร์ทรถอยู่มาดู นะครับกล้องแพนเข้ามาใกล้ๆครับ รถคันนี้อายุแปดปีแล้วนะฮะท่านผู้ชมเป็น Mercedes-Benz นะครับตัวนี้เป็น BlueTEC Hybrid นะครับเครื่องยนต์ดีเซล บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะให้กำลังสูงสุดสองร้อยสี่แรงม้านะครับที่ สามพันแปดร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดห้าร้อยนิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาทีจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด จี Tronic นะครับ เจ็ด จี Tronic Plus นะครับก็ต้องบอกว่าเครื่องยนต์สมบูรณ์นะฮะอ่าเดินนิ่งๆเรียบๆพอเปิดห้องเครื่องแล้วเวลาสตาร์ทเนี่ยนะฮะก็จะมีเสียงหน่อยนะฮะเสียงเครื่องยนต์คำรามนะฮะเครื่องยนต์ดีเซลก็จะมีความดังมากกว่าเครื่องยนต์เบนซินก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องปกติครับคันนี้โดยรวมด้านหน้าไม่มีชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุผมรับประกัน มาถึงช่วงล้อนะฮะท่านผู้ชมนี่คือล้อแม็กอลลอยนะฮะลายของเจ้า Exclusive เขานะครับ ก็ต้องบอกว่าล้อแม็กเนี่ยมีรอยเบียดนะ มีรอยเบียดฟุตบาทมาตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดให้มาพร้อมกับยาง Pirelli นะฮะ ซีรีส์ของยางก็สอง สี่ ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเก้า นะครับเป็นขอบสิบเก้าปีของยางนะฮะสัปดาห์ที่ยี่สิบหกปีสองพันยี่สิบสองดอกยางเนี่ยต้องบอกว่าอีกหนึ่งปียังไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะฮะดอกยางยังดีอยู่เลยนะครับและยางยังใหม่อยู่นะครับ ถัดมานะฮะที่กระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะฮะที่เป็น แอล อี ดี มีกล้องด้วยนะฮะเพราะว่าตัวนี้เป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาเส้นสายในการเดินด้านข้างนะฮะก็ต้องบอกว่าใหญ่โต นะครับเรียบหรูนะฮะดูดีมากๆเลย คิ้วกระจกเนี่ยนะฮะเป็นโครเมียมนะครับทั้งสี่บานเลยอ่ะมาถึงตรงนี้เดี๋ยวพาดูโครงสร้างเริ่มจากประตูบานแรกกัน ประตูบานแรกครับท่านผู้ชม ดูความเดิมก่อนเลยนะฮะนี่แบบนี้เดิมๆดูง่าย ความสม่ำเสมอของสีดู sealer นะฮะ ดูซอก หมุดเดิมๆนะอ่าชัดเจนครับแบบนี้ก้มดูหน่อยไม่ลุยน้ำไม่จมน้ำใช้ได้ นะครับทางขึ้นเนี่ยเห็นไหมเรียบร้อยเลย ทางขึ้นเรียบร้อยมากนะฮะที่เสาเนี่ยมีแผ่นเพจอยู่ นะครับเดิมๆเลยที่เสาบีหมุดเดิมๆนะฮะหมุดตัวล่างหมุดตัวบน นะครับแกะดูหน่อยกระดูกงู S Class แกะได้ไหมแกะได้ ค่อยๆแกะนะ ค่อยๆแกะ เห็นไหมเนี่ยเห็นเม็ดอาร์คชัดเจนเลย นะครับแล้วก็ใส่คืนให้เรียบร้อยนะอ่า ของแง้มดูนิดๆนะครับดูชายล่างหน่อย อืม แกะให้เห็นเห็นเลยนะฮะเห็นไหม อ่าเบนซ์ก็แกะได้นะรถแพงก็แกะได้ครับ นะฮะรู้วิธีการแกะรู้วิธีการใส่ให้เข้ารูปเหมือนเดิมนะอ่า บานแรกผ่านประตูเป็นประตูดูดด้วยท่านผู้ชม นี่ดูนะ อ่าประตูดูดเห็นไหมเนี่ยดูดสี่บานเลยอันนี้ก็ดูด อ่า มาดูโครงสร้างกัน เดิมๆครับท่านผู้ชมนะฮะแบบนี้ โอเค ดูกระดูกงูหน่อยแกะค่อยๆนะโอ้โหแน่นมาก อือหือ อืมแง้มนิดเดียวนะท่านผู้ชม แง้มนิดเดียวให้เห็นเม็ดอาร์คเดี๋ยวจะเสียรูปทรง นะ มันไม่เคยแกะมันก็ดีอยู่แล้วแหละนะแต่นี่คือการทำคลิปไงเราก็ต้องชัดเจนให้ลูกค้าได้เห็น ชายล่าง อือหือ แกะไม่ออกอ่ะ ขอไม่แกะนะท่านผู้ชม มันเป็นกำมะหยี่ด้วยนะผมไม่อยากแกะเลย นะฮะแต่รับประกันจากผมได้เลยว่าไม่มีชนแน่นอนเนี่ยดูสันรอนความสม่ำเสมอของสี ที่ซับในนะฮะบางๆโอเค ปิดประตูก็ปิดเบาๆนะเป็นประตูดูด อ่า ถังน้ำมันครับน้ำมันดีเซล อ่าโอเค มาต่อกันที่ด้านท้ายครับ โอเคครับท่านผู้ชมมาดูด้านท้ายนะฮะสวยงามไหม ไฟท้ายก็ แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครับสวยงามนะฮะมีสัญลักษณ์ เอส สามร้อย โลโก้เบนซ์นะครับ BlueTEC Hybrid มีกล้องมองหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายอีกหกตำแหน่งนะครับชายล่างเป็นคิ้วโครเมียม สวยงามนะครับหรูครับหรูมากนะฮะฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะเนี่ย กดนิดเดียว อ่าเด้งไฟฟ้าขึ้นมาเลยนะครับอ่าดูความเดิมก่อน ความเดิมของฝาท้าย เนียนๆครับแบบนี้เดิมๆนะฮะอ่าดูร่อง เดิมๆนะฮะไม่มีชนท้ายแน่นอนครับเดิมๆเนี่ยไล่เรียง รถแบบนี้ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าใกล้หรอก นะฮะไปชนโอ้โหไปจิ้มท้าย S-Class นี่ เผลอๆทุนประกันจะไม่พอเอานะอ่า โอเคมาดูที่เก็บสัมภาระนะฮะต้องบอกว่ากว้างนะท่านผู้ชม อ่าเปิดขึ้นมาตรงนี้อ่าเป็นที่ใส่ของนะฮะแม่แรง ใส่รองทงรองเท้าได้ต่างๆนะครับอ่าก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่ นะครับ โอเคด้านท้ายผ่านนะฮะเป็นไฟฟ้าก็อย่างที่บอกครับเวลาปิดก็กดปึ้ง นี่ลงเองปิดเอง อ่าอ่าเดี๋ยวมาดูโครงสร้างแถบซ้ายกันต่อ ดูความเดิมนะท่านผู้ชมเนี่ยแบบนี้เดิมๆดูง่าย ดูง่ายดูง่าย ไม่อยากแกะเลยอ่ะแกะได้ไหม อ่าตรงนี้แกะง่าย เห็นเม็ดอาร์คนะด้านบนชายล่างผมไม่แกะนะท่านผู้ชมดึงยาก นะครับเดี๋ยวจะเสียรูปทรงซะนะฮะเนี่ยแบบนี้เดิมๆ ผมรับประกันได้เลยว่าไม่มีเข้ามาแน่นอน นะฮะ ปิดก็ปิดเบาๆประตูดูด อ่าบานสุดท้ายครับ บานสุดท้าย เดิมๆ พินิจพิเคราะห์ให้ดีนะ อ่าเดิมๆดูซอก เนี่ยซอกต้องดู นี่หมุดเนี่ยมันจะมีหมุดอยู่มันจะมีหมุด นะครับ อืมต่อมาก็ดูกระดูกงู โอ้โห ดึงแทบไม่ออกเลย นะเดิมๆเม็ดอาร์คชัดเจน ชายล่างที่เสาบีนะฮะก็เห็นเนี่ยหมุด ตัวล่างตัวบนนะฮะ คิว อาร์ Code ต่างๆแบบนี้เดิมครับท่านผู้ชม อ่ะมาดูหลังคาหน่อย รถจอดในร่มเนี่ยลูกยางสีดำเนี่ยไม่ซีด หลังคาอ่าหลังคา panoramic sunroof นะฮะอ่ามี shark fin ด้วยนะครับแบบนี้เดิมๆสรุปเรื่องโครงสร้างให้เลยครับเจ้า S-Class S สามร้อย BlueTEC Hybrid ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับบอดี้สวยไม่มีชน ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีรับประกันได้เลยระบุในสัญญาซื้อขายได้เอารถคันนี้ไปตรวจสอบที่ไหนก็ได้หรือจ้างช่างมาดูที่เต็นท์ผมก็ได้ นะครับท่านผู้ชมชนเบายังไม่มีเลยผมรับประกันครับ มาครับท่านผู้ชม เข้ามานั่งภายในห้องโดยสารของเจ้า S-Class กันหน่อย โอ้โห วันนี้เป็นผู้บริหารวันวันหนึ่งนะ อ่าขอเป็นผู้บริหารหน่อย อ่าปรับความแรงของแอร์หน่อย นะฮะอากาศร้อน นั่งสบายมากๆเลยครับ โอ้โห มันนิ่มอ่ะ ขอนอนเลยได้ไหม นอนได้เลยนะ อ่า ดูเบาะครับ นี่คือตำแหน่งของผู้บริหารนะฮะท่านผู้ชมเป็นเบาะหนังนะฮะ หนังรู นั่งได้สบาย มีหัวหมอนที่เป็นนุ่มๆด้วย เสาซีมีแอร์แบ็กสองลูก นะฮะ ด้านข้างด้านชายล่างตรงหัวไหล่นะฮะ แล้วก็ด้านบน นะครับ เบาะนิ่มมากๆเลยอ่ะ เป็นเบาะหนังแท้นะฮะ สีเขาเรียกว่าสี ช็อกโกแลต หรือว่าสีมอคค่า อือหือ ด้านข้างก็หรู ดูดิ มีม่าน เห็นไหม มีม่านด้วย โอ้โห เบาะอุ่นก็มีนะ โอ้โห หรูหราจริงๆอ่ะ นะครับ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ หลังคา นะ อันนี้ ม่านไฟฟ้า เห็นป่ะ ม่านไฟฟ้าด้านข้าง บะ กระจก โอ้โห เอาเปิดกระจก เปิดม่าน เอาหืม เป็นไง ลำโพง Burmester นะฮะ memory เบาะมีมาให้ นะครับ เบาะปรับไฟฟ้าได้ด้วยอีก โอ้โห แม่ สวรรค์จริงๆ สวรรค์เลยนะ ตกแต่งด้วยลายไม้สวยงามครับ อือหือ มีหน้าจอด้วย อ่า หลังคาก็สวยงามเห็นไหม มือจับ โอ้โห สะอาดสะอ้าน นี่กระเป๋าจิงโจ้ นะครับ นี่ตรงนี้คอนโซลเนี่ย นะฮะ มีช่องแอร์ ปรับความแรงของลมได้ ใส่ซีดีตรงนี้ก็ได้ นะฮะ นี่เห็นไหม มีซีดีออกมา ใส่ซีดีเข้าไป ก็ดูหนังดูอะไรตรงนี้ได้เลยนะฮะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ช่องเสียบ power outlet นะครับ อ่า คอนโซลตรงกลางเนี่ยใหม่มากๆเลย control เป็นแบบ auto ด้วยนะ อ่า สวยงามนะครับ อ่ะ มาดูนี่หน่อย นี่ โอเค เปิดขึ้นมาก็ใส่ของได้ เสียบ ยู เอส บี สองช่อง นะครับ วางแก้วน้ำหรูไหมล่ะเนี่ย ที่เท้าแขน หรูมาก นี่เปิดได้อีก โอ้โห อะไรเนี่ย หูฟังเหรอ มีหูฟังให้ด้วย อือหือ นี่หูฟัง มีสองตัวนะ คนละที่ คนละอัน เอาดิ โอ้โห นี่มันรถใช่ไหม มันรถใช่ไหม นะมีรีโมทด้วยนะอ่ะ มันรถใช่ไหมครับเนี่ย โอ้โห มีเก๊ะใส่ของด้วย ผมชอบมากเนี่ย ผมชอบหมอนเนี่ย มันนุ่มนะฮะท่านผู้ชมม่านหลังไฟฟ้านะ อืม ไม่มีที่ติเลย ไม่รู้จะติตรงไหน อ่ะ ปิด อืม นี่ หัวหมอนตัวนี้ปรับไฟฟ้าได้ด้วยเนี่ย <laughs> โอ้โห อ่ะเนี่ย ใส่ซีดีได้เห็นเปล่า อันนี้ล่ะ เหมือนกันไหม ดูคนละจอเหรอ หรือว่าไง สุดยอดอ่ะ พูดไม่ออกเลยเนี่ย ไม่รู้จะพูดอะไรเลยเนี่ย ท่านผู้ชม เรือธงของแท้ครับ วาสนาจะมีคนขับรถดีๆแบบนี้ให้นั่งไหมเนี่ยนะ อืม เดี๋ยวไปดูในตำแหน่งของผู้ขับขี่กันต่อครับ โอเค มานั่งในตำแหน่งของผู้ขับขี่นะครับ กับเจ้า S-Class ตัวนี้นะฮะ หรูหรามากๆเลยท่านผู้ชม หรูมากนะฮะ อ่ะ เริ่มจากแผงข้างเห็นไหม ดูความหรูหราไปก่อนเลยนะท่านผู้ชมเห็นไหม สวยงามมากๆเลยนะฮะ ตำแหน่งการจัดวางต่างๆ สวยงามลงตัวครับนะฮะ ที่เท้าแขนกระจกไฟฟ้า กระจกปรับพับไฟฟ้า central lock นะฮะ ที่ปรับเบาะเห็นไหม โอ้ ปรับได้เยอะมากๆเลยเนี่ย เบาะไฟฟ้าเนี่ยปรับได้เยอะมากๆเลยนะครับ เซนอ่า memory seat สามตำแหน่งนะครับ เบาะอุ่นเบาะอะไร โอ้โห ปรับได้หมด ลำโพง Burmester นะฮะ เห็นไหม สวยงามมากๆนะฮะ ตรงนี้ตกแต่งด้วยลายไม้ เปิดฝาท้ายไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะ ดูดิ โอ้โห ใหม่มากๆเลยนะครับ เบาะที่ผมนั่งอยู่เป็นเบาะหนังนะท่านผู้ชมก็ยังไม่ทรุด ยังไม่น่าเกลียดนะ ยังไม่ช้ำนะ เป็นเบาะนวดด้วยนะ เป็นเบาะนวดเบาะอุ่นนะ โอ้โห แบบ ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรนะฮะ นี่เบรกมือไฟฟ้านะฮะ ไฟหน้า ไฟต่ำไฟสูงนะครับ ตำแหน่ง Engine Start นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ Parking Sensor ถัดขึ้นไปก็เป็นช่องแอร์ เรือนไมล์นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยนะครับ เป็นตัวเลขบ่งบอกความเร็วนะฮะนะแล้วก็วัดรอบ ตัวนี้เนี่ย top speed เขาเนี่ย สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะท่านผู้ชมนะครับ เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับ สวยงาม ถัดมาที่คอพวงมาลัยนะฮะ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ เป็นเกียร์มือนะครับ เจ็ด จี Tronic นะครับ เจ็ด จี Tronic Plus นะครับ ด้านซ้ายนี่ก็เป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟต่ำ อ่า ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็จะมี cruise control ก้านอยู่ด้านซ้าย แล้วก้านเล็กๆเนี่ย จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยปรับทิศทาง อ่า ถัดออกมาอีกก็จะเป็น Paddle Shift นะครับ ซ้ายเป็นลบขวาเป็นบวก พวงมาลัย multifunction ท้ายตัดนะครับ มีแอร์แบ็กนะครับ รับสายวางสายต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่นะครับ อ่า ไม่ช้ำอ่ะท่านผู้ชม จับได้เต็มไม้เต็มมือ หนังเดิมนะครับ ไม่ได้หุ้มใหม่ คันนี้เลขไมล์ใช้ไปแสนกว่าโลแล้วนะครับ ก็ตกเฉลี่ยแล้วนะฮะ ผมคิดคำนวณแล้ว สองหมื่น นิดๆต่อปี ก็ถือว่าไม่เยอะนะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปต่อกันที่คอนโซลตรงกลางครับ หลังคานะฮะ panoramic sunroof นะฮะ ท่านผู้ชม สีดำ ไม่มีรอยเจิมรอยยันนะครับ ที่บังแดดเปิดมามีกระจก มีไฟส่องนะฮะ กระจกส่องหน้าเนี่ย แต่งหน้าได้นะครับ ยังใหม่อยู่เลยนะฮะ มือจับเห็นไหม ที่ใส่กรอบแว่นนะครับ เอส โอ เอส โทรฉุกเฉินต่างๆนะฮะ อ่า กระจกมองหลังนะครับ ที่เสา เอ มีแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยนะครับ กระจกบานหน้าไม่มีรอยแตก รอยร้าว รอยสะเก็ดหินนะครับ ท่านผู้ชมคอนโซลด้านหน้าก็เป็นหนังนะครับ เดินด้วยด้ายสีน้ำตาล ตรงนี้ตกแต่งด้วยสีน้ำตาล สีมอคค่านะฮะ เนี่ย หน้าจอเรือนไม้ ไอ้หน้าจอตรงกลางเห็นไหม เป็น navigator ได้นะครับ เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาได้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ เห็นไหม ชัดเจนเลยนะครับ โอ้โห จอเบ้อเร่อเลยนะครับ ม่านหลัง อ่า ม่านหลังไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ปรับเบาะ ปรับ อ่า เบาะอุ่น เบาะนวดได้หมดนะครับ มาถัดลงมาเป็นช่องแอร์นาฬิกานะครับ ช่องแอร์สี่ช่องเลยตรงนี้ ตรงนู้นอีกหนึ่งช่อง เก๊ะใส่ของนะครับ อ่า ตกแต่งด้วยลายไม้สีดำเนี่ยเห็นไหม สวยงามนะครับ ระบบทำความเย็นนะครับ แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับ แอร์ออโต้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่พวกซีดีนะครับ ใส่ได้กี่แผ่นอ่ะ สี่แผ่น อ่า ที่วางของนะ ที่วางแก้วน้ำนะฮะ เลือกได้เลยนะครับ นี่แล้วก็เห็นไหม ลูกเล่นเยอะแยะเลยนะฮะ อ่า โหมดการขับขี่ตัวนี้เป็นสปอร์ต อ่า มีโหมด eco นะฮะ แล้วก็นี่นะครับ โอ้โห เซ็ตช่วงล่างได้ด้วย เซ็ตช่วงล่าง เซ็ตโช้คได้นะ จะเอาแบบ comfort แบบสปอร์ต comfort ก็นุ่มนวลหน่อย สปอร์ตก็แข็งๆหน่อยนะครับ แล้วสามารถปรับโช้คยืดให้รถสูงขึ้นได้เนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวนะ ปรับได้ด้วยนะฮะ เจ๋งมากๆเลย คอนโซลตรงนี้เป็นหนังด้วยนะ ใหม่มากๆเลยครับ อ่า นี่เก๊ะใส่ของมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ โอ้โห ใหม่มากๆนะครับ ดูดิ ดูความใหม่ หรูหราอลังการอธิบายแทบไม่หมดนะครับ เดี๋ยวไปลองขับเจ้า S-Class กันหน่อยดีกว่าครับ โอเคครับท่านผู้ชม อยู่บนถนนจริงแล้วนะฮะ กับเรือธงของ Mercedes-Benz นะครับ S-Class ครับ เอส สามร้อย โอ้โห ต้องบอกว่านิ่มนวลมากๆเลยอะ แทบไม่รู้สึก เหมือนลอยเลยอะ ขับรถเหมือนลอยแบบตัวลอยๆ นิ่ม อื้อหือ เบาะก็นิ่มนะครับ พวงมาลัยจับเต็มมือดี ทัศนวิสัยในการมองดีมาก กระจกซ้ายขวาชัดเจนนะครับ อื้อหือ นิ่มนวลจริงๆ ช่วงล่างนิ่มมาก เงียบ เก็บเสียงได้ดี โอ้โห แบบ ข้างหลังนั่งสบายไหม สบาย ช่างภาพบอกสบาย เนี่ย โอ้โห เนี่ย ความเร็วในรอบต่ำๆเนี่ย ดูนะ โชคนิ่มมาก ช่วงล่างไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอม ขึ้นมาเข้ามาในห้องโดยสารเลยนะ โอ้โห สวรรค์จริงๆ ท่านผู้ชม เนี่ย ถึงว่านะ คนรวยเขาถึงซื้อแบบนี้นะ ซื้อความสบาย ออกห้าง หกล้านห้า ตีซะ อ่า นี่คือ S-Class ที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้หรอกครับ อืม ลองหน่อยนะ อืม เดี๋ยวจะลองความเร็วสักหน่อยนะ เดี๋ยวขออนุญาต ยูเทิร์น ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มันนิ่มจริงๆท่านผู้ชม เหมือนลอยอ่ะนะ เหมือนลอยอยู่ในถนน โอ้โห ยาวนะ รถยาว รถใหญ่ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะฮะ ต่างๆก็มีให้ครบครันนะครับ อืม นิ่มมากครับ ชอบครับ ช่วงล่างดีนะ ไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอมขึ้นมาเข้ามาในห้องโดยสาร รถใช้มือเดียวท่านผู้ชม นะฮะ เจ้าของใช้ลำดับเดียว อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบ วันนี้ผมขาย โอ้โห ขายถูกมากนะ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับ กับรถที่ ออกห้างราคาตั้งหกล้าน กว่าประหยัดไปห้าล้านนะคิดดูดิ เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลยนะครับสำหรับเจ้า Mercedes-Benz คันนี้นะครับแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำครับ มันคือ รถยนต์มือสองนะครับ ควรที่จะดาวให้เยอะเข้าไว้ผ่อนให้น้อยปีหรือไม่ก็ซื้อสดไปเลย นะครับและนี่คือตัว BlueTEC Hybrid นะครับเป็นดีเซล บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะเขาเคลมไว้ว่า ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะฮะอัตราการสิ้นเปลือง ทำได้จริงก็อยู่แถวแถว สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรก็ถือว่าโอ้โหโอเคแล้วกับรถไซส์นี้นะครับ ใครที่ใช้รถรุ่นนี้ก็คือต้องหาอู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรไว้ใจได้นะครับในกรณีที่เรามีปัญหา นะครับเราจะได้ปรึกษา เขาได้นะครับเพราะว่า ก็ต้องบอกว่าเป็นรถใหญ่นะครับอะไรทุกอย่างเนี่ยก็มีมูลค่า นะครับแต่คันนี้เจ้าของเดิมเขาดูแลดี นะฮะเนี่ยออกไปเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแต่รอผมเก็บรายละเอียดเรื่องความ เรื่องสีเรื่องความเรียบร้อยก่อน นะครับอื่นๆเนี่ยโอเคหมด นะครับ โอ้รถเยอะหน่อยนะฮะ ซ้ายมีรถไหมครับ มี อ่า จะลองความเร็วสักหน่อย นะครับอ่า เขาหลบให้เราแล้วเราก็ลองได้นี่ นิ่งๆเลยท่านผู้ชม นะมือเดียวนะเนี่ย ร้อยห้า ร้อยหก ร้อยเจ็ดนะผมลงคอสะพานที่ร้อยหกแล้วกัน เนี่ย โอ้โห อ่าดูเนี่ยจะโยนตรงนี้ให้ดู ถ้าเป็นรถรถยุโรปความเร็วแบบนี้ก็ไม่กล้าไอ้รถญี่ปุ่นก็ไม่กล้านะ นิ่งๆเลยอือหือ เขาถึงซื้อใช้อะนะเขามีเงิน นะระดับ เสีย หนึ่งความสะดวกสบายสอง ความนุ่มนวลนิ่มอ่านะฮะ ลองโหมดหน่อย อืมเกียร์ก็เปลี่ยนได้ smooth มากๆเลยนะ อ่า อืม นี่ขึ้นคอสะพานที่ร้อยสี่ นะ ร้อยหก ร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ดที่แบบไม่ไม่มีเสียงลมเข้ามาเลยอ่ะท่านผู้ชม นะฮะนิ่งๆเลย เนียนๆนั่งแบบเหมือนขับรถญี่ปุ่นร้อยร้อยหนึ่งอ่ะ เป็นไงนิ่งไหมช่างภาพ นี่แหละนะฮะ เรือธง S-Class ครับท่านผู้ชม นี่คือ เอส สามร้อย ครับ BlueTEC Hybrid ปี สองพันสิบห้า เจ้าของใช้มือเดียวที่สภาพดีอีกคันหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ บอดี้สวย การขับขี่ดี อัตราการสิ้นเปลืองไม่ เรียกว่าประหยัดน้ำมันนะครับ ใครหารถยุโรปสภาพดีสมรรถนะดี นะครับ เดินทางไกลๆบ่อยๆนะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ราคาน่ารักน่าลุ้นมากๆครับ สนใจโทรหาผมนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า ห้า รับสายได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คันนี้ก็อยู่ไม่นานหรอกครับ รถไซส์ใหญ่ราคาแค่นี้ ไปเร็วแน่นอนครับ ผม ผมไม่ได้ตั้งราคาแพงมากนะ เพราะว่าอยากจะ ซื้อเข้ามาแล้วก็อยากจะขายได้แบบไวๆนะครับ อ่า ไม่ได้ว่าโอ้ต้องตั้งแพง นะฮะ เกินความเป็นจริงไม่ไม่ใช่นะครับ อันนี้เราตั้งแบบ เบียดเบียดราคาถูกที่สุดเลยก็ต้องบอกแบบนั้นนะครับ ท่านใดสนใจต้องรีบเลยนะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมแนะนำครับ ครับท่านผู้ชมและนี่คือ Mercedes-Benz นะครับ S-Class S สามร้อย BlueTEC Hybrid ปี สองพันสิบห้า สีดำนะครับ บอดี้รอบคันผมดูแล้วไร้ที่ตินะครับ ภายในดูแล้วก็เรียบร้อยเป็นอย่างมาก ทดลองขับก็ต้องบอกว่าดีทุกอย่างเลยนะครับท่านผู้ชม วันนี้ขายแค่ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ต้องรีบมาจับรีบมาจองนะฮะ ถ้าสนใจเจ้าคันนี้นะครับ ราคาเบามากๆเลยครับท่านผู้ชม และหากใครชื่นชอบนะฮะ การรีวิวหรือว่าการนำเสนอแบบตรงไปตรงมาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ขอย้ำจุดยืนครับว่าผมนำเสนอด้วยความจริงใจ มีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลาง ที่จะทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับ รีบเอาไปดูแลครับคันนี้ดีจริง